วันนี้จะมาแนะนำเครื่องถูพื้นจาก Shopee ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ สั่งของมาจาก Shopee ค่ะ ก็งงๆนะคะว่ามันจะใช้งานยังไง เราก็ทำการกระจายอุปกรณ์ต่างๆที่ใส่มาในกล่องนะคะ เขามาพร้อมกับตัวของคู่มือนะคะ คู่มือก็จะมีทุกภาษาเลยค่ะ ยกเว้นภาษาไทยค่ะ ใดๆก็ตามนะคะ เราดูรูปก่อนเนาะว่าอุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ มันก็จะมีตัวของบริเวณที่ถูพื้นนะคะ เขาก็จะมาทรงนี้เลยนะคะ แกะจากกล่องมาทรงนี้เด๊ะๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวของแท่นชาร์จนะคะ ซึ่งจะเป็นสีดำๆนะคะ พยายามเทียบกับคู่มือเนาะว่าแบบครบไหมนะคะ แล้วก็มีตัวของกระบอกใส่น้ำสะอาดค่ะ แล้วก็มีตัวของด้ามจับนะคะ ด้ามตัวนี้จะเป็นด้ามตัว control นะคะ เช่นพ่นน้ำออกมาเปิดเครื่องฉายแสง UV อะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแปรงทำความสะอาดนะคะ ก็จะมีตัวของทำความสะอาดช่องรูต่างๆ แล้วก็ช่องถูพื้นนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไม่ได้มีวิธีการใช้เอาไว้ให้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็ใส่ตัวของด้าม control นะคะ ลงไปในล็อกของเขานะคะ ใส่ไม่ยากค่ะ ก็เสียบเข้าไปเลยนะคะ จนดังคลิกค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เปิดฝานะคะ ในช่องของที่ใส่น้ำสะอาดนะคะ เติมน้ำให้เต็มนะคะ หลังจากนั้นเราก็คว่ำตัวของจุกดำอะค่ะ ลงไปในรูของตัวเครื่องนะคะ ให้ดังคลิกด้วยนะคะ จนได้ยินเสียงดังคลิกนะคะ ต้องออกแรงกดนิดนึงค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเปิดเครื่องค่ะ ที่ตัวด้าม control ของเขานะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลย อารมณ์เหมือนแบบเปิดกล่องมาแล้วอะค่ะ ก็แค่เสียบตัวของน้ำสะอาด แล้วก็เสียบตัวของด้าม control ค่ะ จากนั้นก็คือสามารถที่จะถูพื้นได้เลยอะนะคะ ซึ่งแบตที่เขามีติดเครื่องมาให้ก็อยู่ที่ประมาณ2ขีด คือเราก็ต้องแบบว่าลองใช้ก่อนนะคะ ไม่ได้มีเวลาแบบว่าชาร์จเนาะ เพราะเรากลัวว่าเดี๋ยวเครื่องมีปัญหาแล้วเราจะส่งคืนไม่ทันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันเนี้ยพื้นเนี่ยมันก็จะมีคราบมันๆเห็นไหมคะ แต่พอเราแบบถูปุ๊บน้ำมันก็จะออกมาช่วยทำความสะอาดลบคราบมันต่างๆได้นะคะ ข้อเสียน่าจะเป็นเรื่องของการถูตามซอกเล็กๆ หรือว่าพวกใต้เตียงไม่ได้นะคะ เพราะว่าลองแล้วถ้าเกิดว่ามันเตี้ยมากๆอ่ะ แบบเวลาเราถูเข้าไปอ่ะมันจะเหิดค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสีแดงๆอย่างนี้แสดงว่าแบตมันหมดแล้วเนาะ เราก็จะต้องไปชาร์จ อ้อลืมบอกค่ะ มันมีปุ่มตัวปล่อยน้ำนะคะ แบบอัตโนมือด้วยนะ คือมันมีแบบระบบอัตโนมัติ แต่ถ้าแบบว่ายังเปียกไม่สะใจก็บีบไปค่ะ เป็นอัตโนมือนะคะ ทีนี้เราวางบนแท่นชาร์จนะคะ ลองสังเกตนะคะ น้ำสะอาดนะคะ ลดลง แล้วก็น้ำแบบสกปรกก็จะเพิ่มขึ้นตรงช่องนี้นะคะ ก็มือเราก็ไม่ต้องเปียกเนาะ มันก็อยู่ในช่องนี้แล้วเราค่อยถอดออกมาทำความสะอาดได้ เรียกได้ว่าแจ๋วมากเลยค่ะ นี่ตัวเครื่องสวยงาม มันก็ชาร์จไปนะคะ